วันนี้ผมจะมาหาผู้ใหญ่ครับลุงผู้ใหญ่อยู่ไหมครับ
ผู้ใหญ่
ครับผม
กูผู้ใหญ่สุดแล้วในบ้านเนี้ยกูผู้ใหญ่สุดแล้วกูมีลูกคนหนึ่ง
ลุงผมรู้ว่าลุงผู้ใหญ่แต่ผมไม่ได้มาหาผู้ใหญ่ผมมาหาผู้ใหญ่
กูเนี่ยผู้ใหญ่สุดแล้วหกสิบกว่าแล้วผู้ใหญ่จัดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยถ้าไปกว่านี้ก็ชราแล้วล่ะ
แต่ผมไม่ได้มาหาผู้ใหญ่แบบนี้ผมมาหาผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่ก็บอกสิถ้าผู้ใหญ่กว่ากูนี่ก็พ่อกูแล้ว
ผมไม่ใช่หมายถึงพ่อของผู้ใหญ่หมายถึงพ่อผู้ใหญ่อะพ่อผู้ใหญ่ที่เขาชอบผูกผ้าขาวม้า
ก็เนี่ยผูกเข้ามาเนี่ยพ่อกูก็ตายไปแล้ว
ผู้ใหญ่ที่เขามีลูกบ้านเยอะๆอะ
ใคร
ผู้ใหญ่อะ
อ้าวแล้วกูเป็นเด็กเหรอครับอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าผมมาหาผู้ใหญ่ที่มีอำนาจอะ
อ้าวกูมีพอตัวอำนาจในบ้านเนี่ยกูใหญ่สุด
ผมคุยกับลุงไม่รู้เรื่องแล้วผมจะคุยเรื่องว่าผมไปโดนไอ้ปื๊ดเนี่ยขโมยของผู้ใหญ่จะทำยังไงผู้ใหญ่จะทำยังไง
ไอ้ปื๊ดเหรอ อ้าวก็ไปตบมันเต้
อ่าเนี่ยเนี่ยก็ลุงไปคิดอย่างเงี้ยเพราะลุงไม่ใช่ผู้ใหญ่ไงผมทำไม่ได้ผมต้องฟังจากปากผู้ใหญ่
กูเป็นใครวะใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เนี่ยอ๋อมันจะมาหาพ่อผู้ใหญ่สิง
ใช่
แกไม่อยู่บ้านแกอยู่หลังโน้นนั่น
โอ้ก็แค่นั้นแหละโอ้